หลวงตาจะรับเฉพาะ ช่วยบอกต่อๆด้วยนะครับ หลวงตาจะรับเฉพาะเครื่องอุปโภคบริโภคเป็นคำทานนะครับ ถ้าเคาะแล้วกลับบ้านอย่าเส้นผ้านะครับ อย่าทำนะครับผิดสัจจะวาจาหลวงตาท่าน นั่งตัวตรงๆนะครับนั่งตัวตรงๆยกของให้สูงสวัสดีแฟนเพจทั่วไทยนิวครับผม ตั้งไว้ด้านหลังนะครับนะ
นั่งตัวตรงๆไม่ต้องก้มกราบหลวงตานะครับยกไว้เลยครับยกไว้เลย ยกไว้เลยครับยกไว้เลยนะครับ ไปไว้ด้านหลังเลยนะครับไว้ด้านหลังเลยนะครับ
ทำอหย่างจ้า เต็มรถแล้ว ข้างหลังนี่ฮะน้องๆอาสาสมัครเนี่ยกำลังเก็บ น้ำดื่มนะฮะ ก็เก็บน้ำนะฮะเจ้าที่น้องๆอาสาสมัครเนี่ย นะครับนี่แจกไปหนึ่งแพ็คนะฮะเก็บน้ำใส่รถไปบริจาคกันนะเป็นแบบนี้ทุกวันจริงๆ